โรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่ 225 ตั้งอยู่เลขที่ 1 ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ 17 ไร่ 75 ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน สืบสานวัฒนธรรมไทย ใช้หลักธรรมาภิบาล บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำการพัฒนา ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก อัตลักษณ์ของโรงเรียน ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มีความพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทงาม มีความพอเพียง จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่ 225 ได้ริเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่พุทธศักราช 2559 เป็นต้นมา ซึ่งได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหารจัดการ และการดำเนินงาน การจัดการดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้ครอบคลุมทั้ง 5 ประเด็นให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งเป็นปีแห่งการรู้จัก รัก เข้าใจ ห่วงใย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผู้บริหารซึ่งนำโดยนายวิทยาสอนกระโทก ได้แนะแนวทางแห่งความสำเร็จ ด้วยการให้คณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ได้ทำการเชิงรุก ด้วยการปลุกถึงบ้าน เข้าถึงใจ ฟันฝ่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับลูกนักเรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และพัฒนานักเรียน เพื่อให้ลูกนักเรียนมีทักษะชีวิตที่ดี สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เพื่อให้การดำเนินงานมีระบบและง่ายต่อการจัดการ จึงส่งคณะครูไปศึกษาดูงาน
โรงเรียนเหลืองพนาพิทยาคม
ที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการจนได้รับรางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือระดับประเทศ เพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการในโรงเรียนของตนเอง จึงก่อให้เกิดเป็นแผนภูมิการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือของโรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่ 225 No Child Left Behind by พอใจโมเดล เป็นโมเดลขับเคลื่อนในการดำเนินงานจนถึงปัจจุบันดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ทำความเข้าใจด้วยการประชุมผู้ปกครอง จัดตารางให้ครูประจำชั้นทำการเยี่ยมบ้านนักเรียน เมื่อโรงเรียนเปิดภาคเรียนที่ 1 และจัดทำลายชั้นเรียน ผู้ปกครองและนักเรียนจะต้องอยู่ในกรุ๊ปไลน์ทุกคน และทำการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล โดยคุณครูจะทำการคัดกรองนักเรียนโดยใช้ระบบ SDQ ระบบ SET ระบบ CCT แล้วจำแนกนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม คือ กลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา เป็นรายชั้น กิจกรรมที่ 2 วิเคราะห์ป้อนข้อมูล จัดทำทะเบียนนักเรียนโดยใช้พอใจโมเดล การจัดระบบตามความสามารถและความพอใจของนักเรียนดังต่อไปนี้ กิจกรรมพราวเป็นกิจกรรมสร้างความภูมิใจ เช่น กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมนำเสนอหน้าเสาธง โครงงานไซโชว์ จรวดขวดน้ำ บ้านวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรม coding อนุบาล กิจกรรม Opportunity กิจกรรมสร้างโอกาสและทางเลือกทางการศึกษา เช่น โครงงานอาชีพ ทำดอกไม้จากเมล็ดประดู่ แจกันจากเศษผ้าขนหนู ขนมแซนด์วิช ขนมโดนัท น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำ ข้าวเกรียบเห็ดนางฟ้า และกิจกรรมจากสวนวิถีพอเพียง กิจกรรม Relax เป็นกิจกรรมขจัดความเครียดจากส่วนต่างๆของร่างกาย ด้วยการเล่นกีฬา ศิลปะ ดนตรี และนันทนาการ กิจกรรม Joy กิจกรรมส่งเสริมการร่วมไม้ร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ ปฏิบัติอย่างมีความสุข เช่น กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรม Academic ศึกษา เช่น การจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะรายบุคคล IEP เพื่อพัฒนานักเรียนที่เรียนร่วม และกลุ่มที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ กิจกรรม Integrity เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียน เช่น กิจกรรมมัคคนายกน้อย สวดมนต์บรรยายธรรม กิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมในวันสำคัญทางศาสนา
การสวดมนต์ทำนองสรภัญญะ
จากการจัดกิจกรรมโดยใช้พอใจโมเดลเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนตลอดระยะเวลา 3 ปีการศึกษา และนำมาคัดกรองด้วยโปรแกรม ปรากฏว่านักเรียนมีพฤติกรรมกลุ่มสมใจ กลุ่มพอใจ มีจำนวนเพิ่มขึ้นในทุกๆปี กลุ่มห่วงใยและกลุ่มใกล้ชิด ลดลงอย่างเห็นได้ชัด การดำเนินงานด้านการสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน และการคุ้มครองนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการสร้าง ป้องกัน และแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพ โดยจัดโครงการ กิจกรรมพัฒนาให้นักเรียนทุกคนได้รู้เท่าทันอันตราย และความไม่ปลอดภัยจากบุคคล อุบัติภัย และความเสี่ยงต่อชีวิต เช่น โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการขับขี่ปลอดภัย โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการส่งเสริมสุขภาพ โครงการครูแด โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ และกิจกรรมเพศศึกษาดูแลตนเอง แก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร กิจกรรมซ้อมแผนเผชิญเหตุ การป้องกันภัย และระงับอัคคีภัย มีสารสนเทศผลการดำเนินงานที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนรู้เท่าทัน และป้องกันความไม่ปลอดภัย จัดทำกรมธรรม์ประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองนักเรียนทุกคน และมีข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องที่อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียนในโรงเรียน ส่งผลให้ความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและภัยต่างๆ ลดลงตามลำดับดังนี้ โรงเรียนได้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีฐานะยากจน ขาดแคลนทุนทรัพย์ ด้วยการให้ทุนปัจจัยพื้นฐาน และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการจัดหาทุน และส่งเสริมให้นักเรียนหารายได้ระหว่างเรียน โดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมบูรณาการ ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำบัญชีรายรับรายจ่าย กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้านอกจากนี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและมุ่งให้นักเรียนได้มีทักษะในการดูแลสุขภาพของตนเอง โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้สร้างความตระหนักเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบ New Normal การสร้างวิถีชีวิตใหม่ โดยปฏิบัติตามมาตรการเพื่อควบคุมโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีทักษะในการดูแลตนเอง มีความปลอดภัยและสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน รวมทั้งปฏิบัติตามแนวทาง 7 มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษา และรายงานผ่าน MOE โควิด งานอนามัยของโรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ แบบบันทึกข้อมูลพื้นฐานนักเรียนและด้านต่างๆ การดำเนินการเพื่อนำนักเรียนที่หลุดออกจากระบบเข้าสู่การเรียนรู้ในระบบ ตามโครงการตามน้องกลับมาเรียน ได้มีการติดตาม เฝ้าระวัง และคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยจัดครูประจำชั้นให้ดูแล และส่งต่อข้อมูลเมื่อเลื่อนชั้นขึ้นใหม่
ในทุกๆกิจกรรมเมื่อพบกับความสำเร็จ หรือในส่วนที่ต้องแก้ไขพฤติกรรม ครูประจำชั้นก็จะส่งต่อข้อมูลให้ชั้นที่สูงขึ้นไปตามลำดับชั้น เพื่อพัฒนาต่อยอด ทุกๆกิจกรรมในกระบวนการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือ ได้รับความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน เช่น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 สถานีตำรวจภูธรนางรอง เรือนจำนางรอง โรงพยาบาลนางรอง วัดกลางนางรอง มูลนิธิเพื่อให้โอกาส มูลนิธิลาแซนเดอเลสปัว ศิษย์เก่า ผู้นำชุมชน และผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุน ดูแลช่วยเหลือทั้งกำลังกายและกำลังทรัพย์ทุกๆปีเสมอมา และทุกๆเดือนจะมีการนิเทศเพื่อพัฒนาปรับปรุงตามกระบวนการ PDCA มีการประชุมกลุ่มย่อย พัฒนาปรับปรุงแต่ละกิจกรรม PLC จึงเกิดเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จจากการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยกิจกรรมพอใจโมเดลนี้ ส่งผลที่เกิดอย่างน่าภาคภูมิใจ ดังนี้
ผลงานดีเด่นด้านนวัตกรรมนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่ 225 ได้สร้างนวัตกรรมป้องกันภัยจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ซีราคอ ปัญญาประดิษฐ์ตรวจจับผู้ไม่สวมหน้ากากอนามัย และแจ้งเตือนด้วยสัญญาณเสียง
ผลงานด้านผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมายอย่างต่อเนื่องทุกๆปี นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันระดับจังหวัด ระดับคลัสเตอร์นครชัยบุรินทร์ และระดับประเทศ ดังนี้ ผลงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา ผลงานที่เกิดต่อสถานศึกษา โรงเรียนพระราชทานขนาดกลาง ประจำปี 2563 สุขทุกที่ สุขทุกเวลา สุขทุกครั้งที่มา โรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่ 225